สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มาดูกันว่าถึงเวลาของคุณหรือยังเรื่องที่คุณจะได้รับนี้นะคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะแนวทางผู้ร่วมเดินทางด้วยเถิด ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวลูกช้างช่วยชี้แนะแนวทางผู้ร่วมเดินทางด้วยเถิด ว่าถึงเวลาหรือยังที่คุณจะได้รับ ว้าวหนึ่งใบออกมาก่อนแล้วนะคะ ถึงเวลาหรือยังที่คุณจะได้รับ โอ้ ออกมาแล้วนะคะสองใบนะคะเอาแม่หมอต่อเลยนะคะ ขอพลังงาน5ใบนะคะ ถึงเวลาหรือยังนะคะ ที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณคาดหวังไว้กันแล้วกันนะคะ โอ้ คลิปนี้ไม่บังเอิญนะคะ พลังงานใครถึงก็รับไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ถึงเวลาของคุณหรือยัง ว้าว Ten of Wands นะคะ10ไม้เท้า มันเป็นเวลาของคุณ ถึงเวลาของคุณแล้ว ออกเดินทาง เห็นไหมคะ บางคนอาจจะต้องได้ย้ายถิ่นฐานนะคะ ย้ายที่อยู่อาศัย บางคนทำงานหนักรับผิดชอบครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แบกรับภาระมากมาย ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณต้องออกเดินทาง ออกเดินทางเพื่อจะไปประสบผลสำเร็จนะคะ ไปพบกับชัยชนะนะคะ เพราะตัวคุณเองตอนนี้คุณสามารถ หยินและหยางได้เลยนะคะ ม้าขาวม้าดำ คุณสามารถปรับสมดุลปรับจิตใจของคุณได้แล้วนะคะ มันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ควบม้าไปนะคะ เพื่อ ไปหาชัยชนะนั้น จะเป็นด้านอื่นๆ ด้านจิตใจของคุณก็ตามนะคะ อารมณ์ของคุณก็ตาม ตอนนี้คุณนิ่งขึ้นแล้วนะคะ เป็นถึงราชาถ้วยแล้วนะคะ ตัวคุณควบคุมอารมณ์ได้ นิ่งสงบ เป็นคนใจดีมีเมตตานะคะ จิตใจคุณผ่องใสสว่างไสว ไม่มีความหมองมัวใดๆนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับเรื่องใดบ้าง โอ้10เหรียญนะคะ ความสุขความสมบูรณ์ความสดใสประสบผลสำเร็จ10เหรียญนะคะ ความมั่งคั่งนะคะ10เต็ม10เลยนะคะ โอ้ทุกด้านเลยเนาะ ดูสิคะ ถึงเวลาของคุณแล้ว โอ้ คุณจะได้เริ่มต้น Page of Swords นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องออกไปผจญภัยนะคะ ออกไปผจญภัยหาความรู้ใส่ตัวคุณนะคะ คุณเริ่มแล้ว คุณเริ่มต้นได้ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ มันถึงเวลาแล้วนะ ถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะออกไปตามความฝันของคุณนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับก็ถึงเวลาแล้ว มันจบลงแล้วนะ เรื่องที่ไม่โอเคอะค่ะ10ดาบ มันจบลงแล้ว มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ โอ้โห เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune มันมาประกบเรียบร้อยแล้วค่ะ มันจบลงแล้วเรื่องหลายๆ แต่ไพ่ที่ต่อจาก Wheel of Fortune นั่นก็คือ จบด้วยไพ่ใบนี้เลยค่ะ 10 ถ้วย 10 เหรียญ ความสุข 10 เต็ม 10 นะคะ ความสุขสมบูรณ์ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับนะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ รับพลังงานดีๆไปเลยค่ะ